เรื่องของสถานการณ์ชายแดนภาคใต้นี่ยังคงน่าเป็นห่วงและมันเกิดเหตุขึ้นหลังๆก็ถี่
ใช่
นะครับล่าสุดที่นราธิวาสคุณผู้ชมครับมีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเนี่ย15 คนเลยนะใช้ทั้งอาวุธปืนกราดยิงเข้าไปใช้ทั้งไปป์บอมเนี่ยเขวี้ยงใส่ทางชุดเจ้าหน้าที่เขาเรียกชุดคุ้มครองตำบลเกียร์อำเภอสุขิรินนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่ประมาณสัก 5:47 นาทีนี่เองมีการปะทะกันบริเวณศูนย์ฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลเกียร์นะครับสุขิริน กลุ่มคนร้ายขว้างระเบิดไปบอมก่อนแล้วกราดยิงเข้ามาในฐานปฏิบัติการนะครับเมื่อเกิดเหตุปะทะปุ๊บกำลังพลเขาเลยประจำตามแผนเผชิญเหตุตามจุดก็เลยมีการปะทะกันประมาณ15 นาทีหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็ล่าถอยไป กำลังพลได้รับบาดเจ็บ2นายครับเป็นทหาร1นายถูกยิงบริเวณแผ่นหลังและอีกนายหนึ่งเป็นอาสาสมัครครับถูกยิงที่ศีรษะนะครับนำส่งโรงพยาบาลสุขิริน พบไปบอมยังไม่ทำงานอีกลูกหนึ่งในพื้นที่เกิดเหตุตอนนี้ประสานชุดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเข้าไปดูนะครับ เป็นจ่าสิบเอกอภิสิทธิ์ศรีอนุรักษ์ที่บาดเจ็บแล้วก็อาสาสมัครนะครับแวฮัมรัมแวสามเมาะตอนนี้ผู้สื่อข่าวของช่อง8เนี่ยกำลังลงในพื้นที่ไปกับทางเจ้าหน้าที่ทหารนะฮะ เดี๋ยวเราดูความคืบหน้าครับ
อืม ค่ะ